ดูวิกฤตในโอกาสอย่างที่คุณพิพัฒน์เรียนให้ทราบนะครับก็เป็นเรื่องของสีสันละกันนะฮะชาวบ้านโคกสำโรงนะครับจังหวัดลพบุรีพลิกวิกฤตเป็นโอกาสแห่อุ้มลูกจูงหลานนะครับพาไปเล่นน้ำหลากที่ข้ามถนนเข้าหมู่บ้านครับ
ครับผมก็สำหรับในช่วงที่ผ่านมาที่มีฝนตกลงมาในพื้นที่จังหวัดลพบุรีเนี่ยครับหลายวันติดต่อกันในหลายอำเภอครับทำให้ฝนที่สะสมไหลลงมาตามเส้นทางเพื่อลงคลองชัยนาทป่าสักในอำเภอบ้านหมี่แต่ก่อนจะลงสู่คลองชัยนาทป่าสักจะต้องไหลลงมาที่ลุ่มน้ำอย่างที่ตำบลบ้านหลุมข้าวอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีครับซึ่งน้ำจะไหลผ่านทุกปีและปริมาณน้ำที่ไหลมาได้ไหลท่วมขึ้นมาบนถนนอย่างที่เห็นอยู่เลยเนี่ยนะฮะก็จะเข้าที่หมู่บ้านหลุมข้าวเนินส้มกบเข้าไปในหมู่บ้านหลุมข้าวเป็นระยะทางกว่า 400 เมตรสูงจากถนนประมาณ 10 เซนติเมตรครับ
แหมดูจากข้อมูลที่คุณพิพัฒน์เรียนให้ทราบนะฮะระยะทางยาว 400 เมตร
ครับผม
น้ำสูงไม่มากเพียง 10 เซนติเมตรความหมายนั่นคือแทบจะเป็นน้ำตกหรือว่าสไลเดอร์กันเลยทีเดียว
ครับ
โอกาสนี้แหละฮะที่น้ำไหลข้ามถนนสายดังกล่าวเนี่ยคล้ายกับน้ำตกทำให้ชาวบ้านต่างพาลูกหลานออกมาเล่นน้ำกันเป็นจำนวนมากอย่างสนุกสนานบางส่วนก็ทำอาหารมานั่งกินกันชายน้ำแคมปิ้งซะเลยฮะเพื่อรับบรรยากาศกันแบบชิลๆทำให้พ่อค้าแม่ค้าเองก็ ปิ๊งไอเดีย
ครับ
นำสินค้ามาวางขายทั้งน้ำดื่มลูกชิ้นทอดไก่ย่างและอาหารอื่นๆนะครับมาจำหน่ายสร้างรายได้งามครับในช่วงที่เกิดเขาเรียกว่าอุทกภัยวิกฤตเป็นโอกาสในส่วนหนึ่งแล้วครับ